ว่าวันนี้เรามาเรียกร้องเข้ามาถึงจังหวัดแล้วเนี่ยเรามาเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดนะว่าขอให้ช่วยปัญหาของพี่น้องชาวบ้านเราหน่อยนะในส่วนตรงนี้ในกรณีที่ว่าเรามีแปลงคดีแล้วเราถูกจับกุมไม่ใช่จับกุมคือว่าจะมีการดำเนินการเกี่ยวกับอะไรในพื้นที่ตรงนี้เราเป็นข้อเรียกร้องข้อความเดือดร้อนของเราในส่วนตรงนี้เดี๋ยวจังหวัดเชียงใหม่โดยเดี๋ยวผมทสจเนี่ยจะทำหนังสือนำเรียนท่านผู้ว่าให้โดยด่วนนะครับน่าจะแล้วก็วันนี้ พอไปโรดเดี๋ยวได้รับหนังสือปุ๊บรีบทำเลยทำให้เสร็จภายในวันนี้เลยไปแล้วก็ท่านผู้ว่าจะลงนามพรุ่งนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแล้วในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวหนังสือที่จะลงนามถึงอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยโดยจังหวัดเชียงใหม่จะดำเนินการให้ถ้าทางท่านผู้ว่าหรือทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลงนามเสร็จปุ๊บผมจะโทรบอกใครดีโทรบอกพี่ยาหรือลงทุกโทรบอกพี่ได้ไหมเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้แล้ว
หมายเลขอยู่ข้างล่างข้างล่างค่ะ อยู่ในหนังสือค่ะ
นะเอาก็คือว่าเดี๋ยวจะส่งไปตามระบบคือจะส่งหนังสือด่วน EMS ให้เลยไปส่งอธิบดีกรมอุทยานแต่ในส่วนของเรามารับหนังสือที่ทางจังหวัดถึงกรมอุทยานเนี่ยถือไปด้วยในส่วนของเราถ้าเราอยากจะให้เร็วเราขึ้นไปกรุงเทพเองแต่ถ้า บอกใจเย็นรอก็ได้ก็ให้ผมส่งไปรษณีย์ไป แล้วแต่ส่งไปให้ทั้งสองอย่างคือผมส่งไปรษณีย์แล้วก็พี่น้องมารับหนังสือจากผมไปด้วยว่าจะไปหรือไม่ไปเป็นเรื่องของพี่น้องนะในส่วนตรงนี้เป็นเรื่องที่เรา คลายความเดือดร้อนโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้ในส่วนตรงนี้แต่ในกรณีที่ว่าภายใน5 วัน 7 วัน 2 อาทิตย์อะไรเนี่ยไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งกับสำนักที่6ในส่วนตรงนี้คำสั่งทางปกครองผู้ขนานกันไปว่าในระหว่างที่เรายื่นอุทธรณ์ทุเลาเนี่ยตรงเนี้ยอุทธรณ์คำสั่งตรงเนี้ย ขอให้ดำเนินการยังไงยังไงขออุทธรณ์ไป นะรอแล้วก็ทางสำนักที่6จะมีคำความเห็นคำสั่งอุทธรณ์หรือไงเป็นเรื่องทางที่6แยกกันไปไม่เกี่ยวกับทางจังหวัดเดี๋ยวจังหวัดจะทำปัญหาของพี่น้องเนี่ยปัญหาความเดือดร้อนของพวกเราเนี่ยส่งไปให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยเร็วที่สุดด่วนที่สุด พอเข้าใจไหม